สวัสดีคนวันพุธค่ะ วันพุธดวงรายสัปดาห์ 1-8 มกรา 1-8 กุมภาพันธ์จะมกราอีกแล้ว กุมภาพันธ์แล้วเดือนที่2ของปีแล้ว จะจำศีลเป็นฤาษีหรือจะมองอนาคตอะไรก็คิดทบทวนเอา สัญลักษณ์ของไพ่คนวันพุธในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ 1-8 มีเรื่องของความคิดหรือการใช้ความคิด สติมาปัญญาเกิด มองเป้าหมาย ลุยไม่กลัว แต่เหมือนมีความเครียดแอบแฝง คนวันพุธเหมือนมีความเครียดแอบแฝง คิดเยอะคิดมาก วิตกกังวล สับสน ฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับฝันร้าย ระวังความเครียดกับระบบประสาทจะส่งผลให้ร่างกายย่ำแย่ ปัญหาสายตา ปัญหากระบอกตา พักผ่อนไม่เพียงพอ อาการเบลอ อาการมึนนะ และขี้หลงขี้ลืมง่าย จริงๆอาจารย์จะบอกนะ 9 ดาบเป็นไพ่วิตกจริต คุณคิดมากไปเอง ไม่มีอะไรไม่ดี ไม่มีอะไรร้ายแรง ไพ่ใบนี้การงานเติบโต การงานก้าวหน้านะ 3ไม้เท้าคือการพัฒนา คือความก้าวหน้า ทีมเวิร์กนะ ทีมเวิร์ก ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนา เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากได้อยากเป็นอะไร ตำแหน่งไหนที่ตัวเองต้องการ ฤาษีเรียนเพิ่มและพัฒนาตนเอง ความหมายไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งหมายถึงการได้เรียนรู้กับคนเก่ง หรือใครจะเรียนต่อศึกษาต่อก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สติมาปัญญาเกิด ช้าๆได้พาเล่มงาม เลิกกลัว เลิกวิตกกังวล ตะเกียงคือแสงสว่าง ไม้เท้าคือที่ยึดเหนี่ยว เพราะฉะนั้นไม่สะดุด ไม่ล้ม ไม่ผิด ไม่พลาด ตัดสินใจแล้วลุยได้เลย เพราะฉะนั้นอย่ากลัว ความกลัวทำให้ชีวิตเราไม่ก้าวหน้า ใครจะเปลี่ยนร้านย้ายร้าน ใครจะขยับขยายธุรกิจกิจการก็ค่อยเป็นค่อยๆไป จุดธูปบอกเจ้าที่ จุดธูปบอกเทวดา ไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ที่เกี่ยวกับเทวดาก็ค่อนข้างโดดเด่น ลูกน้องบริวารก็ถือว่าร่วมมือดีนะ ดังนั้นในฐานะหัวหน้าหรือในฐานะตัวต้นเรื่อง ตัวเราเองต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจ เลิกวิตกจริต วิตกจริตคือคิดมากไปเอง ไม่มีอะไรไม่ดี ย้ำนะคะ โชคลาภมาจากความฝัน เลขเด่นเลขมงคลจากอาจารย์คือ 993 993 พิมพ์สาธุ 993 นอนไม่หลับฝันร้าย ฝันเห็นฤาษี ฝันเห็นพ่อปู่ ฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นพ่อแก่ ท่านจะมาให้โชคให้ลาภ จัดห้องนอนใหม่นะ จัดบ้านใหม่ อย่าให้รก อย่าให้มืด อย่าให้อับ ขอให้ระบายอากาศถ่ายเทได้สะดวก ห้องนอนทำให้มันน่านอน แล้วหลอดไฟดวงไหนเสีย รีบซ่อมซะ แก้ฮวงจุ้ยที่ไม่ดี เติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟ หรือทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา ซื้อหนังสือถวายวัด ซื้อหนังสือนิทานให้กับโรงเรียนเป็นการให้แสงสว่าง การเงินไม่ติดขัด แต่ไม่รวยไม่เวอร์ไม่เฟ้อ สันโดษ สันโดษพอเพียง ไม่ได้เข้าสังคมวุ่นวาย อยู่กับตัวเอง อยู่กับบ้าน กินข้าวบ้านนะคะ สมถะสันโดษ พอเพียง พอมี พอกิน พอใช้ เพราะฉะนั้นไม่เวอร์ แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนติดขัด ไม่รวย แต่ก็มีเงินใช้ตลอด เพราะคนวันพุธจะรู้จักประมาณตนมากขึ้น ไม่ฟุ่มเฟือย แล้วไพ่แบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรออยู่แล้ว นั่งสมาธิอธิษฐานขอแล้วท่านจะให้นะ ส่วนวัตถุมงคลเสริมดวง นาคบาศ สัญลักษณ์ของไพ่พญานาค พ่อแก่ฤาษีพ่อปู่ ชุดนี้ 239 ส่งฟรีไม่มีจัดเก็บปลายทางนะคะ ขอคนที่พร้อมรับจริงๆ และขอคนที่มีบุญสัมพันธ์จริงๆ นาคบาศเป็นสัญลักษณ์ของงูกินหาง เสริมดวงความรัก รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ เสริมดวงการงานเจ้านายรักเมตตาเอ็นดูเป็นที่รักของลูกน้องและบริวาร ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสามัคคี และการเงินเสริมดวงโชคลาภ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายและป้องกันสิ่งไม่ดี ใครบูชายังไงก็ไม่อดบอกเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้อยากได้ทักแชทมาได้เลยค่ะ เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์แปะไว้ให้แล้วนะ เรื่องของความรัก คุณอาจจะมีอาการประสาท คือระแวงไปเอง เพราะไพ่พวกนี้มันดูนิ่งๆ เงียบๆ สงบ ไม่ค่อยพูดกัน ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติก บางคู่ต่างคนต่างอยู่ บางคู่นิ่งสงบอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝ่ายหนึ่งก็คิดเยอะคิดมาก หึงหวงระวังระแวง ทำไมเปลี่ยนไป ทำไมไม่ค่อยพูด ทำไมเงียบ ทำไมนิ่ง ไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ ไพ่ใบนี้บางทีรู้สึกอยากบวช อยากอยู่เฉยๆ ไม่ได้มีอารมณ์หวาน ไม่ได้โรแมนติก แต่ก็ไม่ได้มีไพ่นอกใจ ดังนั้นอย่าตีโพยตีพาย ไม่มีอะไรไม่ดี สำหรับคนโสดอยู่คนเดียวสุขสงบ ช่วงนี้อาจจะหันหาธรรมะเข้าวัดเข้าวาใฝ่หาทางธรรมสวดมนต์มากขึ้น คนแก่ๆจะมีเข้ามา หรือคนหน้าแก่จะมีเข้ามา แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจก็อยู่เฉยๆไปก่อน แต่ถ้ามีเข้ามาแล้วชอบ ก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวจะอกหัก ไม่ต้องกลัวจะเจอคนไม่ดี ความคิดไม่ดีเนี่ยขอให้มันยุติแค่สัปดาห์นี้นะ เพราะมันจะปั่นป่วนทั้งสัปดาห์ ดังนั้นหยุดคิดไปเองและหยุดเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะ โดยเฉพาะความคิดลบๆ อันนี้เป็นกำลังใจให้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท เสริมดวงบอกแล้ว แสงสว่างการศึกษาซื้อหนังสือนะ สวดมนต์ไหว้พระบ้าง ใครนับถือพ่อแก่ฤาษีมีองค์ปู่ หรือสายวิปัสสนาก็นะ อธิษฐานขอพรท่านซะ อย่าลืมหน้ากบาท มีติดตัวไว้ยังไงก็อุ่นใจค่ะ เป็นกำลังใจให้พิมพ์สาธุ 993 ร่ำรวยกันทุกคนค่ะ